สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องอองอิงจิงเกิลเบลเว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 ลวันนี้นะคะ เราอยู่ที่ Kids Club เดี๋ยวจะไปที่ Kids Club กันนะคะ ทุกคนคือเราใส่ชุดแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปเล่นน้ำกันรอดู EP ต่อไปด้วยนะคะ ตอน อยู่โรงแรม
ฮะ
อยู่โรงแรมอะไรไม่รู้อะ
โรงแรมอะไร
ไม่รู้อะ ต้องมีตรงใส่ด้วย ที่หลัง
อองตองรู้ไหม
แล้วก็เลย
หนูตัวโตเกินมากไปกว่าที่จะเล่นอะไรสิ่งนี้ได้แล้วนะ <laughs> ดูเก้าอี้มันมีแต่ของเด็กอนุบาลทั้งนั้นเลย
นะเริ่มเองนะ 1 2 3เฮ้ย
ใกล้ใกล้ยังไม่ตรงอีกอ่ะ
เฮ้ย
ใกล้จนแทบจะชิดอยู่แล้ว
เอาใหม่ไม่โดน เฮ้ยปิง อยากเล่นเอารถเข็น
โอ้โห เอาเร็วดึงตึงตึง โอ้โห พี่ตองชนะ
กัน
พร้อมหรือยัง
ยังไม่พอ
วิวสนุกไหมสนุกไหม
ทุกคนเดี๋ยวพี่ตองนะคะจะกระโดดอย่างเงี้ยแล้วก็โดดลงไปแล้วเอามือไปแตะพื้นแล้วทุกคนดูนะคะมันจะลอยขึ้นมา
โอ้เก่งมากค่ะ ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อน
ตรงนี้เป็นจุดที่รับผ้าเช็ดตัวนะคะ มีของเล่นขายนี่ของเล่นเด็กห่วงยาง แล้วก็ welcome drink
ตอนนี้เหลือบ๊วยน้ำผึ้งกับชามะนาวค่ะตอนนี้เหลือสองอย่าง
อ๋อเดี๋ยวไปน้ำผึ้งกับชามะนาว
ใช่ค่ะ
มันยังไม่เห็นคนเล่นมั้งก็เลยยังไม่เปิด
ไม่ต้องอยู่ที่เดิมปิงเก็บตรงไหน
Welcome drink ค่ะนี่ชามะนาว นี่อะไรนะ สีส้มเนี่ย
ต้องวนมา
อืมโหน่ะ
ไม่ลงแล้วปิงก็ต้องว่ายหนีต้อง
น้ำบ๊วยอ้ายน่าสนุกจังเลย
ทำไมเกิดไม่ทัน
ทุกคนตอนนี้หนูเป็นเจ้าของสระแล้วนะคะ ทุกคน
หยุด หยุดแค่ตรงนั้น
มีแค่หนู2คนแล้วนะคะ ทั้งสระเลย
ไป
ไงบ้าง
เหมือนโค้กเลย
อร่อย เหรอสีมัน
มันคือชามะนาว
คือชามะนาวลิปตัน
เขายังไม่เปิดสายเราเล่นเท้ากูไม่สามารถจะพลิกตาในน้ำได้ด้วย
สวนสนุกเปิดแล้ว เย้
คือเนาะ
เย้
ต้องถือใบไม้ลงมาด้วย
อ่ะพี่ปิงไปเลย
ใบไม้ลงมา ดูนะ
ค่ะ
แม่ไปเรียนย้ายใช่ไหมแต่
ได้
อ้าวไง
อ้า จอม <laughs> สนุกจังเลย นี่เปิดแล้ว ตรงนี้เป็น splash zone กำลังเติมน้ำอยู่ ให้เด็กๆร้อนไหมร้อนไหม
ร้อนมากร้อนมาก
จะสไลด์กันอีกเหรอ
เสร็จแล้ว ไปมาเร็วมาจะลอง
ไปแล้วทุกคน Are you ready? มาแล้วจอมโอ้โหเล่นร้อยรอบ รออย่างใจจดใจจ่อ พี่ปิงวิ่งผ่านสเปรชก่อนแล้ว พี่ปิงวิ่งผ่านอุโมงค์ วิ่งกลับมา มาแล้ว <laughs> ขึ้นสีเหลืองใช่ไหม เอาเลยระวังนะ โอเคอองตอง อยู่ไหนอะมายัง เย้ โอเค อิงปิงมาเลย ลุ้นลุ้นลุ้น น้องมาหรือยังน้องมาหรือยัง
ไปดูข้างบนนะ
เงียบเลย เงียบเลย
กำลังถ่ายฟังค่อยๆถ่าย
โอ้นานจัง มาแล้วว้าวเย้ พร้อมแล้วยัง
พร้อมแล้ว
โอเค พี่ตาพี่บิงแล้วค่ะ ไปเลย
อันนี้คือของเล่นนะ
หันหน้ามาด้วยหันหน้ามา โอเคไปเลย
เดี๋ยวเราดูข้างล่างนะหนึ่ง
ค่ะ
มันฝืดมากเลยทุกคน
เหรอ กรีดดังๆกรีดดังๆ ไปแล้วนะ ไป มา ต่อ
ไม่ต้องกลัวเรายึดสวนน้ำเป็นของเรา1 ชั่วโมง
อ่ะตัวนี้คือสีฟ้านะ
จับราวให้มั่นนะคะ
ไม่เล่นกันละสีฟ้าบอกว่าเตี้ยไป ไปสีเหลืองไปกันต่อ อ่ะ
แล้วก็ปิงแม่พ่อ
อ่ะ โอเค
ตังปิงแม่พ่อ
โอเค
ได้
อ่ะ
เรียงจากเล็กไปใหญ่แม่
ไปเลย
ตังก่อนนะ รอแบบไม่ไถ
ปล่อยมือสิ
เอาใหม่เอาใหม่
พ่ออยากเล่นสไลเดอร์ มีคนลากตอง อยากเล่นสไลเดอร์ ยังไม่เล่นยังไม่เปิด ตองกดแค่อะไร
อ่ะ
ไปได้ไหมเนี่ยไปได้ไหม
เดินแล้ว
เดี๋ยวพี่ตองจะโชว์ปลาดาว
คิดว่าไม่ได้
เอาเลย โอ้ ต้องขยับขากับแขนนิดหน่อยเดี๋ยวมันก็จะลอยได้เอง เอา
ไม่ได้
งั้นเปลี่ยนเป็น dog paddle มา เก่งมากเก่งมากอะไรอะมาไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ถูกแล้วค่ะถูกแล้ว ต่อ
มือไปหน่อยมือขา
เออ เก่งมากค่ะ
มือขาอย่าหยุดมือขาอย่าหยุด
อ้าว ตองจะชนะแล้วเหรอเนี่ย โอ้ เย้ ถึงเส้นชัยแล้ว เป็นยังไงบ้างพี่ตองว่ายสนุกไหม เหนื่อยเหรอ อ่ะอิงปิงดูซิว่าความลึกแค่ไหนพี่ปิงเดินมาสิ
แค่ก้าวไปก็จมละ
อ่ะไม่จมเดินมา อ่ะเดินมาเดินมา ได้อยู่ได้อยู่ นี่เขย่งหรือยัง ไม่ต้องกลัวแม่อยู่ใกล้ๆ นี่เขย่งหรือยังเขย่งหรือยัง อันนี้เขย่ง อันนี้สุดแล้วเหรอ ถึงปากแล้วเหรอ ยังไม่สุด
มันหลีได้แล้ว
อันนี้ก็
ฝากคำแล้ว
มาได้ไกลอยู่นะเนี่ย พอแล้วเหรอ กลับเหรอ กลับเหรอ โอเค
Okay.
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวให้ส่งน้องกลับก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค แม่กลับแม่ไปแล้วนะ โอเค พี่ปิงไม่ได้ละอ่ะดูพี่ตอง พี่ตองมาไกลถึงแค่ไหน
ถึงบันได
มาถึงบันได แล้วไปอีกได้ไหม
ถ้าไปอีกมันจะเป็นแบบเนี้ย
ถ้าเขย่งเขย่งวะ
ขยัน
อ๋อ นี่เขย่งแล้วใช่ไหม เฮ้ย ก็ถือว่ามาไกลอยู่นะ เกินครึ่งสระแล้วอะ เนี่ยถึงสไลเดอร์แล้วหันไปดูดิ เปล่า โอ้ เก่งมากเลย
เดี๋ยวเราไปฝึกไทยกันเถอะเฮ้ยมีเรือกลับมาด้วยอ่ะ
โอ้ยไปดูซิไหน มีนุ้งมาด้วย
ใช่ค่ะเพราะอันนี้จะปิวแล้ว
<laughs>
น้องว่าอันนี้ไม่ปิวหรอกกลัวมันจะปิวไปก่อน
ค่ะ ลงไหวไหมเนี่ย ตัวนี้เขาทำเป็นคันกั้น เพราะว่าตอนเช้าเนี่ย น้ำจะขึ้นมาถึงตรงนี้เลย เกือบถึงแล้ว เกือบถึงน้ำทะเลแล้ว ถึงแล้ว เย้ ขุดเลย ไปแล้วไปแล้ว ลอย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  โว้าย <laughs> เอาหอยได้ไหมหอยทอด
ได้ค่ะ หอยทอดหมดค่ะมีแต่หินทอด
เอาหินทอดก็ได้ค่ะแม่ค้า
ใช่ค่ะ น้ำวันที่สอง ดูก่อนพี่จำได้ไข่ดาวด้วย ดูไข่ดาวสิมันลอยนะ
อ๋อ เก่งมาก โอเค ลงมาเลย อ้า เร็วมาก ลงมาเร็วมาก อย่างเร็ว ถอยออกมา ถอยออกมา ว้าวท่าสวย ไม่เหรอ
เดี๋ยวพี่ลองจะว่ายไปฝั่งโน้นนะ
โอเค ว่ายด้วยลูกใช้มือใช้มือ ใช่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  โอ้ไม่ใช่แล้วเขาว่ายังไงเนี่ย ใช้มือเป็นสวิงอะค่ะ จะถึงไหมเนี่ย
ถึงเลยนะคะใช่นะคะเรียนเชิญด้านหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ทำแว่นตาหายในน้ำนะคะติดต่อรับได้นะคะ
เด็กๆ อีก10 นาทีนะคะ โอเคไหม
โอเค
โอเคนะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไป อาบน้ำกัน